พ่อแม่พี่น้องชาว super sus กันทั้งหลาย ก็เห็นในเฟซ super sus เขา ลงอะไรก็ไม่รู้มา เห็นอยู่ในเฟซ ผมเห็นอยู่นะ ก็อาจจะมีกิจกรรมอะไรก็ได้ แต่ผมไม่สนใจ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเติมอยู่แล้ว ผมก็เติมน้อย ฝ่ายตัวแฝงผมไว้จัดอันดับอันสุดท้าย เอาลูกเรือก่อน ลูกเรือมันมีตั้ง21ตัวเลยนะ ถ้าผมจัดอันดับไปอ่ะ ผมว่าคลิปเดียวไม่น่าจบนะ มันต้องมีสักสองสามคลิปอะ คลิปเดียวไม่น่าจะจบนะครับ สำหรับ21บาท ไปเริ่มกันเลย อันดับ21ผมให้เป็นสายลับนะ เพราะว่าสายลับอะผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ มันเล่นยาก สายลับเล่นยากจริง คือแบบถ้าเราทำ quest ไม่เสร็จอะ แบบทำ quest ก็เสร็จแล้ว แล้วก็โดนปาด แบบไม่ก็เริ่มเกมมาแล้วก็โดนปาดเลย แล้ว quest ส่วนใหญ่มีแต่ quest ยาวๆ แต่คนส่วนใหญ่ก็สงสัยสายลับนะ ดังนั้นผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ ก็เลยให้เป็นอันดับที่21นะ ก็ไปดูอันดับที่20เลย อันดับที่20ผมให้เป็นผู้ทำนาย เหตุผลนี้เพราะว่าผู้ทำนาย มันทำนาย7วิ ไป8วินั่นแหละ7-8วิ มันทำนายได้3รอบ และกว่าทำนายได้แต่ละตัว มันก็ทำนายยาก ต้องเดินตาม ไม่ก็คนยืนนิ่งๆอ่ะ ไปทำนาย จบ แต่ผมส่วนใหญ่นะ ถ้าไปทำนายทหารผ่าศึกอ่ะ ผู้ทำนายก็จะตายเลย แบบไม่ก็วิ่งตามฆาตกรไปอ่ะ ทำนายอ่ะ ก็โดนฆาตกรปาด มีโอกาสบ่อยมากเลย ไม่ก็เดินแบบ เฮ้ย นี่เดินตามมาเป็นฆาตกรเปล่าวะ มันก็จะโดนบทออกอ่ะ โดนลูกเรากันเองหมดกันออกอ่ะ นั่นนะ คือผู้ทำนาย อันดับที่20ไปดูอันดับ19เลย เอามาเป็นผู้พิทักษ์ เป็นอีกตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ ผู้พิทักษ์สามารถให้โล่ได้ และโล่เนี่ย มันสามารถปกป้องได้แค่ครั้งเดียว และปกป้องได้ครั้งเดียว นั่นหมายความว่า มันโดน double kill ได้แบบ เพื่อนแบบ สมมติไอ้แดงเป็นโดนมีโล่ใช่ไหม ไอ้ม่วงกับไอ้ขาวจะมาปาด ไอ้ขาวปาดไม่ติด มันมีโล่แต่โล่แตก ไอ้ม่วงปาด ไอ้แดงก็คือจบ แต่แบบมันก็ถ้าฆ่าตรงๆเลยก็ฆ่ายากนะ มันแบบแต่ผมแนะนำนะ ถ้าเป็นตัวแฝงอะต้องฆ่าผู้พิทักษ์ก่อน เพราะว่าถ้าฆ่าผู้พิทักษ์โล่อะมันก็จะแตก แต่ผมว่า ฆ่าตรงๆมาเลยดีกว่าเนี่ย แบบฆ่าผู้พิทักษ์อะ มันจะมีโอกาสสูงกว่าที่จะไม่ให้โล่แตก นี่คืออันดับ19นะ ผู้พิทักษ์ อันดับ18ผมให้กิน ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่ามันแบบ ยังไงก็ไม่รู้ กินก็เหมือนลูกเรือนั่นแหละ ลูกเรือธรรมดาคนหนึ่งนะ สำหรับกิน แค่ตัวแฝงเห็นนะ แบบ มีแบ็คแจ็คอยู่ใช่ไหม มีแบ็คแจ็คนักเชิดหุ่นกินน่ะ แล้วแบ็คแจ็คเดาผิดปาบ อ่ะ มันรู้ทันทีเลย กูมันกิน แล้วที่เมลบาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนใหญ่ฆาตกรมันก็ไม่ปาดอ่ะมันก็ไม่ปาดโชว์อ่ะ ถึงจะปาดแต่ก็มีโอกาสน้อยมากนะสำหรับกินอันดับที่เท่าไหร่วะ18 18นี่คืออันดับที่17ซามูสไล ซามูไรนั่นเองครับ ผมว่ามันปกป้องคนอื่นได้ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าซามูไรอ่ะมันจะปกป้องตัวเองมากกว่า ไม่มีใครหรอกไอ้เหี้ยกูกลางโลกอยู่แบบ คนแบบวิ่งบึ๊บมาปาดเลยอย่างเงี้ยไม่มีหรอกยกเว้นนินจานะ ไอ้พวกแบบนินจาพวกคุมยาน spy นักเชิดหุ่น อะไรพวกนั้นน่ะ แน่นอนแน่นอนปาดโชว์อยู่แล้วไอ้พวกนั้นน่ะ มันเอาไปป้องกันนินจานะ ซามูไรอ่ะ มันไว้ปกป้องแบบนินจา warp มาปุ๊บปรับกลางโล่โอเค ก็ประมาณนี้ซามูไรผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะแต่ก็ชอบเล่นอยู่ ผมก็เลยให้ไปอันดับที่เท่าไหร่วะ17ป่ะผมลืมแล้ว อันดับต่อไปเลย อันดับที่16ผมให้นายกเทศมนตรี ตอนเนี้ยเก็บโหวตก็จริงนะ แต่ว่ามันต้องกดโหวตก่อนอะบางทีเรากดกวนๆไปอะ แบบ เราก็จะโดนปาดถ้าเกิดเราบอกโหวตไปเลยว่านายกอะเราเก็บโหวตไปแล้วใช่ไหมเก็บโหวตเยอะๆโดนปาดจบ นายกเทศมนตรีนักสืบ ผมให้อันดับเท่าไหร่ก็ไม่รู้นักสืบเนี่ย มันแบบ รอยเท้าแป๊บเดียวไงเมื่อก่อนน่ะรอยเท้ามันจะนานเว้ยแต่พอแม่งปรับใหม่ไม่ชนะสูตรศพได้อะปรับ ผมอยากจะคุยกับแอดมินมากเลยทำไมมันถึงปรับให้แบบ รอยเท้าอ่ะ นิดนึงอ่ะแล้วชนะสูตรศพอ่ะมันชนะสูตรศพได้3 วิ คุณคิดดู หาศพเจอชนะสูตรศพฆาตกรอยู่อีกฝั่งแมปเอี้ยแล้วมันก็ชนะสูตรศพ3 วิคุณคิดดู นักสืบแล้วรอยเท้ามันก็เห็นแป๊บเดียวเลยนะ รอยเท้าอยู่5 วิแล้วก็หาย จากเมื่อก่อนนานๆนะ โอเคนี่คือนักสืบนะผมก็ชอบเล่นอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นักสืบแต่ก็ไม่ได้แย่นะผมก็ชอบนะ โอเคไปดูอันดับต่อไปเลยของให้เป็นเจ้าเวลา <coughs> เจ้าเวลาเนี่ย ย้อนได้ก็จริง แต่ว่าถ้าเราย้อนไปแล้วไม่มีคนตายอ่ะ มันก็แบบเสียย้อนเปล่าไง แล้วคือแบบ มันกดย้อนไปอ่ะ แล้วคือตอนที่ผมเป็นแบบ พวกจำตะกะตัวแฝงอะไรเงี้ย เขมือบโดนเจ้าเวลาย้อนผมก็แบบหมั่นไส้อะเจ้าเวลา แล้วตอนเริ่มมาใช่ไหมมันจะย้อน30 วิ ใครย้อน30 วิพอกดย้อนไปแล้วมันก็จะเพิ่มมาเป็น60 วิ แค่นั้นแหละเจ้าเวลาก็โหดอยู่นะ รอปภรอปภ ตอนนี้วางกล้องได้3 ตัวผมชอบเล่นมากเลย ตอนนี้โหดนะเนี่ย แบบในเกมล่าพ็อปอะ โหมดธรรมดาก็โหดนะฆาตกรมันจะปาดตอนไฟดับอะ เราแบบ กดเปิดกล้องปุ๊บดู เห็นเรียบร้อยเสร็จโจร กล้องที่ผมชอบวางก็น่าจะเป็นโรงอาหาร ห้องไฟแล้วก็ที่ไหนก็ได้อีกที่หนึ่งอะ เดี๋ยวส่วนใหญ่ผมจะวางที่ห้องเกาะนะ สำหรับรปภ.นี่นะครับคือนักวางกับดัก ผมเพิ่งเล่นมาแมปเลย ไม่รู้เป็นอะไร ตอนนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นดาวเด่นนะครับ ใครสุ่มได้ดาวเด่นเล่นบทแบบผู้เชี่ยวชาญมีกับดักให้หยิบเลยนะครับเพราะว่า ฆาตกรมันก็ชอบปาดดาวเด่นแบบมันหล่อนี่ไงมันถึงปาดอ่ะ เสน่ห์แรง <laughs> ไอ้นะว่ากับดักน่ะถ้ามีคนฆ่ากับดักมันก็จะรายงานศพทันทีเลยแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีใครอยู่ในท่อนะ <coughs> แล้วส่วนตัวผมก็คือแบบ อย่างนั้นแหละ มีจำนากาอยู่หนึ่งลูกเรืออยู่หนึ่งแบ็คแจ็คอยู่หนึ่ง แบ็คแจ็คมาปาดกับดักหนึ่ง แบ็คแจ็คโดนออกจำนากาชนะจบ ก็คือนักว่ากับดักและค่ะและ นักวางกับดักอะ MVP ยาก เนี่ยผมบอกเลยนะ MVP ยากกับดักอะ จริงนะมัน MVP ยากเพราะว่า คะแนนส่วนใหญ่ถ้าเราทำ quest เสร็จแล้วล่อลวงแบบล่อลวงสำเร็จอะ มันคะแนนมันจะเต็มที่8ไม่ก็ 8.1 อะ ผมก็ชอบเล่นนะกับดักมันเท่ดีอะนี่คือน้ำมันกับดักนะไม่รู้อันดับที่เท่าไหร่ ตัวต่อมาคือผู้คุมยังไงผู้คุมสามารถเห็นตอนไฟดับได้นะ ขยายกล้องอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากอะก็แค่แบบขยายกล้องไปแค่นั้นอะ แป๊บเดียวนะ ก็ไม่มีอะไรมากผู้คุม แบบขยายกล้องอะซูมไปแค่นั้นนะโอเคผมก็ชอบเล่นนะผู้คุมอะไปอันดับต่อไปเลยอันต่อมานี่แก่พัสดี พัสดีนี่ผมก็ชอบเล่นนะแต่มันล็อกยากแค่นั้นเอง ทำนายว่ายากแล้วพัสดียากกว่า คือแบบเราจับได้แล้ว เรากดประหารไปปุ๊บ <laughs> มันฆ่าผมก็จบเลย พัสดีผมแนะนำปุ่มไร้สายนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปกดปุ่มให้เหนื่อย แบบ จับเสร็จแล้วกดประหารปรับกดปุ่มไร้สายปรับ แค่นี้ทำให้ศัตรูตายแล้วนี่กำทัสซีนะผมก็ชอบเล่นนะ ก็โหดดีเหมือนกันไปอันดับต่อไปเลยหลายคนอาจคิดไม่ถึงว่าช่างประปาไงล่ะ ตัวนี้วางระเบิดท่อได้นะ รู้สึกปรับใหม่ วางระเบิดท่อได้6ลูกต่อเกมนะครับโหดมากช่างประปาผมโคตรชอบเลย มันอย่างเท่อะ เท่ไม่พอโหดด้วยไอ้เหี้ยฆ่าโจ๊กเกอร์ ถ้ามีโจ๊กเกอร์อะหวานหวานเจี๊ยบ มุดท่อแบบ เสร็จโจรนะครับช่างประปาฆ่าโอเคอันดับต่อไปเลยแก่วิศวกร ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ซ่อมไปมุดท่อได้10 วิ ระวังช่างประปาด้วยแค่นี้วิศวกรไม่มีอะไรมาก อันดับต่อมาได้แก่หมอ หมอชุบได้ จะมีลูกศรชี้ไปแป๊บนึงสัก5 วิ ลากศพไปชุบแค่นั้นแหละหมอไม่มีอะไรมากนะ ต่อมานะครับ คือทหารผ่านศึกนะ ตัวนี้โหด โหดจริง ไม่ได้พูดเล่น โหดจริง แบบ มีคนเปิด skill ปั๊บจอมระกาแดกตาย ผู้ทำนายแดก เอ้ย ผู้ทำนายทำนาย ตายพัสดีล็อก มึงตาย ตัวแฝงฆ่า มึงตาย นักเชิดหุ่นล็อก มึงตาย นักสะกดจิตสะกด มึงตาย โคตรแบบ ผมชอบมากเลยทหารผ่านศึก มันเท่อะแล้วมันก็แบบ โกงมาแค่นั้นแหละโอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วมาดูคลิปหน้า อีก4อันดับสุดท้าย สมมติกันจะเป็นอะไรระหว่างลูกเรือในอำเภอผู้สับเปลี่ยนกับไวแจ็คเรามาลุ้นกันว่าใครจะอันดับหนึ่ง